ดูนักเรียนม สี่ ครับใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับไปช่วยแม่ขายปูแสมดองในตลาดนัดอย่างคล่องแคล่วเลยครับลูกค้าก็ชื่นชมแล้วก็ขายดิบขายดีด้วยคุณแม่ก็ภูมิใจที่จังหวัดสงขลาครับ ช่วยลูกค้าเลือกปูนะครับแล้วก็แนะนำได้อย่างถูกต้องคล่องแคล่วเลยครับว่าต้องเลือกปูแบบไหนถึงจะอร่อยแล้วก็ไม่อายใครด้วยครับที่มานั่งขายปูในตลาดสดกับแม่ครับลูกค้าเห็นก็เอ็นดูในความขยันของนางสาวกัญญารัตน์พิษสุวรรณอายุ สิบห้า ปีครับนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ ทักษิณสงขลาครับที่มาช่วยแม่ขายปูแสมดองพร้อมกับเด็กชายณัฐวุฒิหรือว่าน้องโอมนะครับเป็นหลานชายอายุ สิบสอง ปีนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งถนนนครนอกอำเภอเมืองสงขลามาช่วยกันขายทุกวันอาทิตย์เลยครับ นางวรรณาหนูพิรมอายุ สี่สิบหก ปีชาวอำเภอระโนดนะครับแม่ของน้องบอกว่ามาตั้งแผงขายปูแสมดองในตลาดนัดรถไฟวันอาทิตย์นะครับที่เขตเทศบาลนครสงขลาคือสามีเนี่ยจะเป็นคนออกไปจับปูแสมครับบริเวณป่าชายเลนมีอยู่สองแห่งรอบเกาะยอครับแล้วก็บริเวณป่าชายเลนในตำบลนาทับอำเภอจะนะครับมีปูแสมเยอะเลยครับพอจับมาแล้วนะครับลูกสาวเนี่ยจะมาช่วยทั้งพ่อกับแม่มาช่วยกันดองปูครับก็เลยมีความรู้ความชำนาญก็เลยหันมาประกอบอาชีพจับปูแสมมาดองเกลือขายกันครับ
ขายเป็นกิโล
เราต้องไปต้องตรงคัดแยกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ แยกไซส์ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ราคายังไง
ไซส์เล็กโลร้อยสิบบาท ไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม วันนี้มีลูกสาวมาช่วยขายของ
ค่ะ
ทุกอาทิตย์ไหม
ทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม รู้สึกยังไงครับที่ลูกสาวใช้เวลาว่างมาช่วยขายของ
ภูมิใจ แต่เขาช่วยค่ะ
อืม
เขาช่วย เสาร์อาทิตย์เขาจะมาช่วย
แล้วก็ยังมีแบบแบ่งทำเป็นถุงขายครับถุงละ ยี่สิบ บาทถ้าซื้อสองถุงก็ลดเหลือ สามสิบ บาทนะครับเอาไว้สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจะซื้อเยอะนะครับซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาซื้อกันอย่างต่อเนื่องครับ ครอบครัวนี้ก็เป็นชาวอำเภอระโนดนะครับแต่ว่าลูกสาวเนี่ยมาเรียนที่อยู่ใกล้กับเกาะยอก็เลยมาหาบ้านเช่าที่เกาะยออยู่แล้วก็เห็นว่ามีทรัพยากรธรรมชาติก็คือปูสะแหมในพื้นที่เยอะมากนะครับก็เลยใช้เป็นอาชีพหารายได้กันด้วยครับ